สวัสดีครับ ผมตู่วัวงาม นะครับนำเข้าสวน เพื่อ ที่จะ บอกจุดมุ่งหมาย ของผมที่ลงมือทำเกษตรพอเพียง ตามรอยพ่อ ทฤษฎีใหม่นะครับ ที่พ่อหลวง ให้เราทำ เศรษฐกิจอย่างยั่งยืนนะครับ ครับก็ผม ก็ได้ลงมือทำ ประมาณ2 ปีครึ่งนะครับ เนื้อที่ประมาณ7 ไร่นะครับเป็นที่นา ปลูกข้าวนาปี ครับไม่ประสบความสำเร็จ ทำมาก็แล้งบ้าง ขาดทุน เป็นหนี้เป็นสินเขาตลอดมา เป็น มรดกของแม่ยายนะครับ ผมก็เลย หาวิธีที่จะ มาทำ เกษตรทฤษฎีใหม่ตามพ่อหลวงของเรา นะครับ ผมก็ได้ลงมือทำ นะครับ ลงมือทำก่อนนะครับ3 ไร่ 3 ไร่เราก็ขุด ครับเงินไม่มีสักบาทนะครับผมขุดลอกคลองไส้ไก่เล็กๆกว้าง 1.50 เมตร นะครับ ยาว รอบ3 ไร่นะครับ ครับก็ทำไปเรื่อยๆนะครับ ขุดไปเรื่อยๆ ครับเลี้ยงวัวบ้าง หาเวลาว่างบ้างตอนเย็นๆ เราก็มาขุด ครับ ขุดไป เรื่อยๆก็เสร็จ ก็ ไม่มีน้ำพอขุดเสร็จน้ำก็ไม่มี นะครับ ซื้อต้นไม้มาปลูกเป็นต้นมะพร้าวต้น ขนุนน้อยนาฝรั่งทุกอย่างนะครับ ที่ปลูกเอาไว้ก็ไม่มีน้ำที่จะ ลดฝนฟ้าก็ไม่ตก ครับเขตตำบลโนนไทยก็แห้งแล้งนะครับ ไม่มีฝนตก ครับน้ำปีก็ไม่มีผมก็เลยตัดสินใจ เจาะน้ำบาดาล ดีครับแผ่นดิน ตำบลโนนไทยยังมี แหล่งน้ำจืด เอาไว้นะครับ ก็เป็นสิ่งที่ดี ครับสำหรับแผ่นดินธรรมแผ่นดินทองในตำบลโนนไทยเรา นะครับผมก็เลยตัดสินใจเจาะน้ำบาดาล เอาไว้นะครับ ครับท่านใดที่ยังไม่ได้ลงมือทำนะครับ เชิญชวน เพื่อนๆพี่น้องหรือท่าน ที่ทำงานข้าราชการ ครับใกล้จะบำเหน็จบำนาญ ครับเราก็ต้อง หาวิธีทำนะครับเพราะเศรษฐกิจ บ้านเราก็ ย่ำแย่ นะครับวัวควาย เป็ดไก่แพะแกะก็ ราคาถูกราคาต่ำลงทุกวัน นะครับแต่ก็ยังดีครับเราไม่ต้องลงทุน วัวก็เกี่ยวหญ้าให้กินปล่อยตามธรรมชาติ ครับผมก็เลี้ยงวัวเหมือนกันครับเลี้ยงวัวเลี้ยงแกะ ก็ได้มูลแกะมูลวัวนะครับมาใส่ทำปุ๋ยหมัก ชีวภาพ นะครับพอผมมีงบประมาณทำได้2 ปีครึ่ง ต้นไม้ใหญ่ ผมก็มีเงินมีทุนที่จะจ้างแมคโครเล็กๆครับ มาจกคลองรับกันในของเก่านะครับ ครับนี่แหละครับ ก็มีน้ำอุดมสมบูรณ์ครับแหล่งน้ำบาดาลนะครับ ครับก็อยากเชิญชวนนะครับ พี่น้องเกษตรกรทุกท่านได้ลงมือทำกัน ในช่วงเศรษฐกิจแบบนี้ครับ ครับเพราะว่าต่อไปถึงเราไม่มีเงิน เราก็อยู่ได้นะครับ มีกล้วยมีขนุนมีผักทุกอย่างนะครับไว้กิน ครับผมก็เชิญชวนนะครับให้ทำกันครับเดี๋ยวคลิปหน้า ผมก็จะไลฟ์สดให้ดูใหม่นะครับ ในสวนที่2นะครับ ครับนี่ก็เป็นมะม่วงนะครับปลูกได้กินลูกแล้วครับ ครับนี่แหละครับกสวนเกษตรพอเพียงทำตามรอยพ่ออย่างยั่งยืนนะครับ ครับเป็นบ่อน้ำเล็กๆ ที่ผมเจาะน้ำบาดาลนะครับ ครับขอฝากช่อง YouTube ตู่วัวงามด้วยครับ กดติดตามคลิปหน้าผมจะเข้ามาถ่ายสวนที่2คลิปนี้ขอคำว่าสวัสดีครับ